พูดถึงหน้าร้อนเนี่ยจิตใจมันก็ร้อนรนตามสภาพอากาศจะบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นครัวโลกเป็นครัวโลกยังไงถ้ามันไม่มีอาหารที่เหมาะสำหรับทุกสภาพอากาศและในหน้าร้อนแบบนี้อาหารที่เราจะใช้รับประทานเพื่อเป็นการดับร้อนอาหารไทยโบราณมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลได้แก่ข้าวแช่น้ำดอกไม้ข้าวแช่ประกอบด้วยข้าวค้างปีที่นำมาหุงและทานกับน้ำลอยดอกมะลิค้างคืนเพื่อความชื่นฉ่ำใจในสมัยก่อนไม่มีน้ำแข็งหรือความเย็นก็เดาไปเรื่อยข้าวแช่เนี่ยก็จะประกอบด้วยนะฮะนอกจากที่จะเป็นข้าวข้าวหุงทั่วไปนี่แหละแล้วก็ทานกับน้ำลอยมะลินะฮะน้ำลอยดอกไม้นะฮะก็จะมีเครื่องเคียงของข้าวแช่เนี่ยก็จะมีเออนี่น่าจะเป็นกะปิทอดพริกหยวกเอ่อยัดไส้หมูสับนะแล้วก็จะมีไชโปเพิ่มความหวานอันนี้เป็นเครื่องผักเคียงนะฮะมีมีมะม่วงด้วยร้านนี้มีอันนี้น่าจะเป็นปลาหวานนะคะและอันนี้ก็จะเป็นไม่หมูหวานก็แล้วแต่นะฝอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะวิธีการรับประทานเนี่ยวันนั้นเคยไปทานที่ร้านอะไรสักอย่างหนึ่งเออเขาบอกว่าอย่าเอาของพวกนี้ลงไปใส่ในนี้เพราะมันจะทำให้เสียรสชาติพอเห็นคำว่าอย่าปุ๊บกูเทเลย แล้วแดกหมดที่ดูด้วย ประเด็นของเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมากินข้าวแช่ให้ดูแต่เราว่าเมนูไทยสมัยดั้งเดิมที่เรียกว่าผ่านเวลามาเนิ่นนานแล้วกี่ยุคกี่สมัยแต่ว่าถึงเวลาหน้าเราต้องกินเนี่ยถ้ามันไม่ใช่เป็นน้ำดอกไม้เนี่ยมันเป็นน้ำอะไรได้มะเพราะว่าเราต้องการความความชื่นฉ่ำใจความชุ่มชื่นคลายร้อนขั้นสุดนะวันนี้เราจะมารีวิวลองดูกันซิว่าน้ำที่เราใช้ในการกินกับข้าวแช่เนี่ยมีน้ำดอกไม้มีน้ำอุทัยทิพย์มีน้ำมะพร้าวมีน้ำอัดลมมีน้ำส้มและมีน้ำชานมอันไหนจะเข้ากันและทำให้เราคลายร้อนได้มากที่สุดผู้จาดูมีหลักการ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่น่าลอง แต่เดี๋ยวเราจะลองกันดูเราเริ่มต้นจาก original เลยแล้วกันเนาะ กินแบบ artificial อ่ะกินเหมือนน้ำสาดสงกรานต์อ่ะ อ่ะเราจะมาลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรข้าวเนี่ยก็ต้องไม่ได้ใช่ข้าวเละเกินไปต้องเป็นข้าวที่เรียงตัวแบบนี้นะคะเป็นเม็ดๆนะคะ อืมอบควันเทียนอืมควันเทียนขั้นสุดอ่ะ เหมือนนึกว่าตัวกูเป็นเทียนอ่ะ อืมเข้มข้นจริงร้านนี้นึกถึงว่ารสชาติตอนนี้ที่กินอื่นคือกินนะเหมือนกินน้ำอบอ่ะน้ำอบสงกรานต์อ่ะเพราะฉะนั้นต้องมีอะไรตัดซะหน่อยนึงเขาบอกอย่าเทลงไปไง อืมใช่ ก็คือข้าวแช่ต่อมาเราจะลองอ่อที่เราคิดว่าลองซิว่ามันจะได้ไหมข้าวแช่น้ำอุทัยทิพย์ยากไปไหมเนี่ยการเท ไม่แย่นะไม่แย่แต่แค่ไม่ origi ได้ต่อมาข้าวแช่น้ำมะพร้าวอันนี้น่าจะดีเวลากินอะไรแบบเนี้ยที่แบบน้ำจืดๆหอมๆอ่ะมันก็จะช่วยคลายให้แบบรสชาติมันกระจายได้เข้าปาก น้ำมะพร้าวนี่หวานหวานได้ต่อมากินข้าวแช่กับน้ำอัดลมสิ เขาเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะถามว่าลูกค้าถามว่ารสชาติเป็นไงอ๋อมันจะซ่าๆค่ะ คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่กินคู่กันอะแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แบบแหวะมันแต่มันแค่แบบไม่น่าเอามารวมกันต่อมากะปิ ทอด หอมโอ๊ย กดปากตัวเองมีความหอมมีความหวานนิดๆ ไม่ได้คิดว่าเป็นกินด้วยกันนะก็แค่คิดว่ากินข้าวกินข้าวหมูทอดข้าวไชโปแล้วกินน้ำส้มปาล์มอ่ะ
ไม่ได้
ไม่เอาเนาะอย่าทำอย่างนี้เนาะ เขาให้อันนี้มาขอลองชิมหน่อย มะม่วงแบบกึ่งมันกึ่งเปรี้ยวอ่ะและสุดท้ายกินกับอะไรดีอันนี้ยังไม่ได้กินเลย พริกหยวกยัดไส้หมูแล้วก็ห่อด้วยไข่อร่อยเนาะแค่นี้ก็พอแล้วค่อยกินอันนี้ ต้องกินด้วยวิธีเขา เอาตรงๆมันก็ไม่แย่นะเหมือนชาใส่ธัญพืชอะไอชาพวกนี้มันก็เข้ากับข้าวเข้ากับอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะแล้วว่านี่ชามันเป็นแบบชาแบบจืดด้วยไม่หวานอะมันไม่รู้สึกว่าทำลายอรรถรสของการกินเดี๋ยวจะลองกินอ่ออะไรที่มันน่าจะหวานหวานไหม กินได้ก็จะมีความกินจีน อารมณ์เหมือนกินข้าวต้มกุยที่เย็นๆได้จริงๆ original อะถ้าคนไม่ชอบควันเทียนนี่กินไม่ได้เลยนะเพราะมันค่อนข้างที่จะแบบเนี่ยบางเจ้าทำเข้มข้นมากเลย เหมือนกินของที่แบบอยู่แถวตรงที่ไหว้ ตรงที่ไหว้พระอะตรงแบบวินไปแอบกินธูปกินเทียนอะถ้ายังมีความใกล้เคียงกับ original อยู่คิดว่าเป็นน้ำยาอุทัยเพราะว่าไอ้น้ำดอกไม้เขาต้องการแค่มีความหอมหวนอะไรแต่ว่าไม่ต้องมีรสชาติอะไรเพราะว่าเราก็อยากได้รสชาติกับอันนี้เต็มที่อยู่แล้วน้ำยาอุทัยเพิ่มความหอมของดอกไม้อะไรแบบนี้ได้สมุนไพรก็พอจะแก้ขัดได้แต่ว่าส่วนอื่นๆนะเราคิดว่ากินเป็นน้ำเถอะแต่จริงๆข้าวแช่นี่มันก็เป็น niche มากอยู่แล้วเนาะคนที่ไม่ชอบคือไม่ชอบเลยเพราะฉะนั้นลองมาเนี่ยทำอะไรอ่ะกินเปล่าๆนะ <laughs> คัดได้เลยจ้า